And action.
สวัสดีครับ ชื่อข้าวปั้นนะครับพีรณัฐวรรณกิจวิสาร ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนโยธินบูรณะครับ อายุ สิบสอง ปีครับ
ละครโทรทัศน์ข้าวปั้นเคยเล่นมาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะเคยเล่นละครเวที
เหรอ
เล่นสี่แผ่นดินครับ ที่ลง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ครับพ่วงกับเป็นพี่บอย
ผมมีโอกาสได้ทั้งทำงานแล้วก็ดูงานคุยกับพี่บอยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะบอกว่ามีเด็กคนหนึ่งน่าสนใจมาก ลองเอามา casting ดู คือหลายคนอาจจะรู้ผมทำไลลาธิดายักษ์มาก่อน เรื่องนี้ ผมเจอน้องเขาปั้นครับ และผมมีความรู้สึกว่าเขามีความละม้ายคล้ายคลึงน้องอินเตอร์ มี charisma <laughs> มีออร่าในแบบเด็กผู้ชาย คือเห็นแล้วปุ๊บเราเอ็นดูเขาเลย และผม เลือกเขามาเล่นเป็นภูผาตอนเด็ก
มันรู้สึกท้าทายครับ ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน เยอะมากค่ะ
เจออะไรบ้าง
ก็ตอนแรกก็ไปซ้อมต่อสู้ไปเรียนต่อสู้ก่อนค่ะ เรียนดาบ แล้วก็ได้กระโดดหน้าผา ขึ้นเขา มีดำน้ำครับ
เป็นฉากที่ต้องเหมือนแบบตกลงไปในน้ำแล้วลึกลงไปเรื่อยๆแล้วสลบแล้วหายลงไปในความมืด แล้วการอยู่ใต้น้ำเนี่ยมันก็ต้องอยู่ใต้น้ำแบบดูใต้น้ำไม่ใช่อยู่วุบแล้วขึ้น
น่ากลัวมากครับ ถึงแม้จะกลัวแต่ว่าพอทำเสร็จแล้วมันก็รู้สึกดีครับ
เขาเป็นเด็กที่เขามีความแบบจริงใจอ่ะแล้วเอาความจริงใจนั้นมาใช้กับการเล่นละครได้ ความเป็นเด็กเราเราอ่านบทแล้วเราต้องพูดในสิ่งที่เราไม่ได้คิดเอง แต่เราจะพูดยังไงให้มันธรรมชาติ เขาทำได้ทำได้ตั้งแต่แรกโดยที่เรายังไม่ต้องเข้าไป ฝึกเขาหรือพูดคุยกับเขาหรือเทรนเขาเลย
ก็รู้สึกว่าภูมิใจครับ ที่ได้เล่นละครเรื่องนี้ ติดตามชมนะครับ ละครภูผาผีคุ้มช่องวันครับ
ยากที่สุดที่ตามหาก็คือเธอเมื่อหาเจอแล้วใหญ่ต้องกลัวต้องหยุด